สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีนะคะในยามบ่ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ สำหรับวันนี้นะคะเราขอนำเสนอ ภารกิจของฟ้าหญิงสิริวัณณวรี ทรงงานหนัก หญิงเองก็ลำบากเช่นเคย เดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะว่าภารกิจที่ว่านั้นคืออะไร เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับมี่ด้วยจ้า สำหรับภารกิจวันนี้นะคะได้รับการอัปเดตจากเพจหนึ่งนะคะ เมื่อประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมา ลมฝนบนฟ้ามาลิ่ว ในวันอังคารที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ ในเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีเสด็จไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์ สิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิการพระราชทานทุนรางวัล โครงการทุนเรียนดีของมูลนิธิสำหรับนิสิตนักศึกษาในระดับอุดมศึกษา การถวายทุนการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิตศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายงานการศึกษาและการสำเร็จการศึกษา ของผู้รับพระราชทานทุนระดับปริญญาเอก การให้ทุนการศึกษาในระดับปริญญาโท ด้านภัณฑารักษ์ในต่างประเทศ กิจกรรมจินตนาการสนับสนุนทุนสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านศิลปะของนักศึกษามหาวิทยาลัยในภูมิภาคเอเชีย แผนการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี มีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนศิลปะ และบุคลากรที่มีทักษะทางด้านศิลปะแขนงต่างๆ เพื่อให้มีการพัฒนาและเผยแพร่ผลงานทางด้านศิลปะให้เป็นที่ประจักษ์ อันจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรม ที่ผ่านมามูลนิธิได้สนับสนุนทุนการศึกษาและทุนการวิจัย แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา ครู อาจารย์ และบุคลากรที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ รวมทั้งจัดหาอุปกรณ์ เครื่องมือที่เกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆ ส่งเสริม พัฒนา สร้างสรรค์ ผลิตผลงาน รวบรวม นำเสนอและเผยแพร่ผลงานทางด้านศิลปะ เพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์ แก่สังคม และประเทศชาติ ในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที เสด็จไปสนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียน คลับ พัทยา จังหวัดชลบุรี ทรงเปิดการแข่งขันขี่ม้าในรายการ Princess Cup Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบ ตามพระวินิจฉัยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ความสามารถทักษะและประสบการณ์ของการแข่งขันของนักกีฬาและผู้ดูแลม้าชาวไทย รวมทั้งส่งเสริมกีฬาขี่ม้า ให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล และเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของนักกีฬาขี่ม้าและสโมสรขี่ม้าต่างๆ ซึ่งในการนี้ทอดพระเนตรการแข่งขันในรายการในรูปแบบ การแข่งขันกีฬาขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางของเยาวชนระดับนานาชาติ จับฉลากม้า ซึ่งสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติ หรือ เอฟ อี ไอ และสหพันธ์กีฬาขี่ม้าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เห็นถึงความสำคัญและต้องการส่งเสริมให้เกิดความต่อเนื่องของการแข่งขันกีฬาขี่ม้าในระดับเยาวชน จึงจัดการแข่งขัน เอฟ อี ไอ ซี คัพ ในรูปแบบของ ซี เอส ไอ เจ บี ขึ้น ในปีที่ไม่มีการแข่งขันซีเกม หรือกีฬาขี่ม้าไม่ได้ถูกบรรจุในซีเกม โดยได้รับพระราชทานรางวัลชนะเลิศแก่ นางสาวณัฐชินภา รัตนาโชติรัตน์ จากประเทศไทย การแข่งขันในรายการ Princess Cup Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ แบ่งออกได้เป็น ห้า ประเภทได้แก่ ศิลปะการบังคับม้า การขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง Eventing สุดยอดของผู้ดูแลม้า และสุดยอดของช่างเกือกม้า รวมทั้งการแข่งขันเกี่ยวกับสุนัข อาทิการแข่งขันวิ่งกับสุนัข การประกวดสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด และก็การประกวดสุนัขสวยงามทุกสายพันธุ์ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี การแข่งขันสุนัขใช้ในงานสากลหรือ ไอ จี พี เป็นการทดสอบความสามารถเพื่อประเมินคุณสมบัติของสุนัขที่เหมาะสำหรับทำงานอารักขาหรือรักษาความปลอดภัย จากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ได้จัดแสดงพระกรณียกิจที่เสด็จไปทรงศึกษา ดูงานกีฬาขี่ม้า เพื่อพัฒนากิจการของทหารม้ารักษาพระองค์กองทัพบก และวงการขี่ม้าของประเทศไทย เพื่อให้มีความทัดเทียมกับนานาประเทศ พระจริยวัตรทางด้านของการทรงม้าด้วยทรงสนพระทัยกีฬาขี่ม้า มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ที่แสดงถึงความเข้มแข็งพร้อมเพรียง อันเป็นที่ประจักษ์ว่าทหารรักษาพระองค์จะปฏิบัติหน้าที่ดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ และถวายพระเกียรติยศสูงสุด แด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะองค์จอมทัพไทย ตลอดจนพระกรณียกิจในโครงการต่างๆ อาทิ โครงการบ้านพักม้าชรา โครงการ Princess Collection ปี สองพันยี่สิบสี่ แบรนด์สิริวัณณวรี ที่ร่วมกันกับทางผลิตภัณฑ์ของวาโก้ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและทางด้านของงานศิลปาชีพ ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ ณ สนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับ พัทยา จังหวัดชลบุรี และกองพลทหารม้าที่สอง รักษาพระองค์กรุงเทพมหานคร สนามเป้า อันนี้ก็สรุปได้ว่าเหมือนกับทางฟ้าหญิงสิริวัณณวรีก็ไปดูนิทรรศการของตัวเองหรือเปล่า นิทรรศการการปฏิบัติพระกรณียกิจของตัวเอง เป็น เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับความสามารถของเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีทั้งหมดเลย อันนี้ก็อาจจะแปลกสักนิดนึง เพราะว่าปกติเวลาที่เราไปนิทรรศการ เราก็มักจะไปดูผลงานของคนอื่นถูกไหมคะ เป็นงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ งานเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าในนิทรรศการอันนี้ก็คือ ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเป็นคนริเริ่ม กองทุนโครงการอะไรทุกอย่างเลย แล้ว ในงานนั้นก็จะเป็นพวกประวัติหรือว่างานอะไรต่างๆ พระกรณียกิจที่เจ้าฟ้าหญิงได้รังสรรค์ขึ้นมา และแน่นอนนะคะมันก็จะต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่ง ซึ่ง ก่อนหน้านี้ทางสื่อประชาไทก็เคยนำมาลงหลายครั้ง แล้วมี่ก็เคยนำมาพูดแล้วนะคะว่าในงบประมาณส่วนหนึ่งของแผ่นดินก็จะมีการการเงินจำนวนหนึ่งเป็นเป็นมูลค่ามหาศาลเหมือนกันที่จะสนับสนุนถึงกีฬา การขี่ม้า แล้วก็รวมถึงการดูแลม้า การนำม้า ไปฝึกที่เยอรมันที่ฝรั่งเศส มีการเคลื่อนย้ายม้าจากประเทศไทยไปที่ต่างประเทศมีทั้งรถการขนม้าระหว่างประเทศอะไรด้วย เรียกว่าครบครันเลยทีเดียว แล้วแวะไปดูหัวข้อคร่าวๆกันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่เป็นข่าวของสื่อประชาไทย ลงเอาไว้ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบ เก้าสิบเอ็ด โครงการเกี่ยวกับม้าทรงงบ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้าน ตั้งแต่การขนย้ายไปกลับฝรั่งเศส ค่าอาหาร ค่าก่อสร้างอาคารคอก ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โซเชียลเน็ตเวิร์กได้มีการนำเอกสารงบประมาณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ประกวดราคาจ้างก่อสร้างจ้างเหมาปรับปรุง ห้องประทับ ห้องทรงงาน ห้องสุนัขทรงเลี้ยงจำนวนหนึ่งงาน ด้วยวิธีการประกวดราคาในเดือนมกราคมปี หกสาม โดยงานนี้มีราคากลางราวประมาณ ยี่สิบ ล้านเศษ โดยเฉพาะข้อมูลของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู สาม ชุด ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู สิบห้า ชุด ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่ง ชุด แบบฝังฝ้า สี่ ทิศทาง ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สี่ ชุด รวม ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท จนกระทั่งเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งใน Facebook แล้วก็ Twitter นอกจากในงบประมาณหรือว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวกับสุนัขทรงเลี้ยง ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือม้าทรงประจำพระองค์ โครงการที่ค้นพบใน สี่ หน่วยงานงบประมาณรวม หนึ่งร้อยเจ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท อย่างไรก็ตามในจำนวนที่ค้นพบมีหนึ่งรายการที่ไม่เข้าพวกก็คือโครงการเกี่ยวกับม้าทรง ในการจ้างเหมาบริการจัดขบวนวัฒนธรรม พร้อมวัสดุอุปกรณ์ประกอบขบวนวัฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์เฉพาะเจาะจง งบประมาณ หกหมื่น บาท ถ้าตัดส่วนนี้จะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นสี่ พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ใน สาม หน่วยงานจำนวน เก้าสิบเอ็ด โครงการ ส่วนใหญ่ที่พบจะเป็นโครงการตั้งแต่ปี ห้าแปด จนกระทั่งถึง หกสาม โดยมีบางโครงการอยู่ในปี ห้าสี่ หน่วยงานหลักที่เป็นเจ้าของโครงการก็คือกรมการสัตว์ทหารบก และพบหลายโครงการที่เป็นการจ้างงานจ้างเหมาขนย้ายม้าทรงประจำพระองค์ของฟ้าหญิงสิริวัณณวรีจากประเทศไทยไป แล้วก็กลับฝรั่งเศส นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการที่กองทัพบกเป็นผู้รับผิดชอบ เช่นจ้างก่อสร้าง อาคารคอกม้าทรงประจำพระองค์ โดยจะมีการจ้างหลายหน่วยงานมากเลย เดี๋ยวเราจะขอยกตัวอย่างสักสี่รายการก็แล้วกัน จ้างเหมาขนย้ายม้าทรงประจำพระองค์สำหรับสองม้า โดยวิธีการพิเศษ เป็นมูลค่านะคะ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หน่วยงานที่ประกาศก็คือกรมการสัตว์ทหารบก ในปี ห้าแปด จ้างเหมาขนย้ายม้าทรงประจำพระองค์จำนวนสองม้าโดยวิธีการพิเศษ มูลค่า สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ในปี ห้าเก้า หน่วยงานที่ประกาศก็คือกรมการสัตว์ทหารบก ซื้อสปสายสอ ระบบวิทยุเครือข่ายสื่อสารสำหรับหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ เป็นแผนงานเพิ่มเติมระหว่างปีงบประมาณ ห้าเก้า โดยวิธีการพิเศษ งบประมาณนะคะ เจ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ในปี ห้าเก้า หน่วยงานที่ประกาศก็คือกองทัพบก ส่วนรายการที่เราจะยกมาเป็นอันดับที่สี่ ลำดับสุดท้ายนะคะ จ้างเหมาขนย้ายม้าทรงประจำพระองค์จำนวนสามม้า หนึ่งรายการ โดยวิธีการพิเศษนะคะ ก็คือ สามล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ในปี ห้าเก้า หน่วยงานที่ประกาศก็คือกรมการสัตว์ทหารบก แล้วนอกจากนั้นยังมีเรียงกันมาเป็นพืชเลยนะคะ ซึ่งก็ยาวมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะ สามารถเข้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้เลย เป็นของสื่อประชาไทย ลงเอาไว้หัวข้อนะคะ พบ เก้าสิบเอ็ด โครงการเกี่ยวกับม้าทรง งบ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้าน ตั้งแต่การขนย้ายไปกับฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีพวกค่าอาหาร ค่าก่อสร้างอาคารคอกอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้เราต้องการที่จะเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ในกิจกรรมของฟ้าหญิงสิริวัณณวรีทุกอย่าง รวมทั้งเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกหรือเปล่า อย่างเช่นการ การทรงม้า การเลี้ยงม้า การดูแลม้า แล้วก็รวมถึงโครงการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับม้าด้วยนะคะ การดูแลม้าชราอะไรประเภทนี้ แล้วก็จะมีพวกสุนัขทรงเลี้ยง ล้วนแต่เป็นเป็นความสนใจหรือว่าเป็นเป็นงานอดิเรกของฟ้าหญิงสิริวัณณวรี มันก็จะมีงบประมาณที่ที่เป็นการสนับสนุนมาจากมาจากแผ่นดินเนี่ยแหละ รวมทั้งแบรนด์สิริวัณณวรีด้วยนะคะ แบรนด์ที่ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีจัดจำหน่ายดีไซน์เองอะไรทั้งหมดเลย ก็เป็นงบประมาณที่มาจากแผ่นดินในการสนับสนุนด้วย ดังนั้นในนิทรรศการอันนี้หรือว่าในการมอบกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เชื่อว่าก็น่าจะมีส่วนสนับสนุนมาจากงบประมาณจากแผ่นดินด้วยเช่นกัน คิดว่าข้อมูลตรงส่วนนี้ไม่ได้มีการปกปิดอะไรนะคะ เพราะว่าก็เคยมีการเปิดเผยมาหลายครั้งแล้วจากสื่อประชาไท ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบรายละเอียดมากกว่านี้ หรือว่าคิดว่าเราโกหกหรือเปล่า สามารถไปค้นหาได้นะคะ สามารถไปตรวจสอบได้เลย เพราะว่าก็จะมีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็เราก็เคยนำมาพูดหลายครั้งแล้ว เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ